เอาละครับวันนี้จะพาพี่น้องไปดูลูกแพะนะครับ2ตัวนะครับ โซนมากนะครับ2ตัวนี้นะครับก็จะอยู่แถวๆกระท่อมนะครับจะไม่ออกไปไหนนะครับ ทั้ง2ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้ทั้ง2ตัวนะครับดูความซนนะครับ2ตัวนี้เกิดได้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดูอีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่งจะคลอดได้3วันนะครับ อยู่ข้างในนะครับส่วนตรงนี้จะเป็น คอกแพะนะครับตอนนี้ก็ไก่ตั้งผมก็มาเลี้ยงที่สวน4ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ดูก่อนตอนนี้หลบอยู่ที่ไหนผมไม่รู้นะครับ ตัวแม่ที่เพิ่งจะคลอดใหม่นะครับ คลอดได้3วันนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไล่ดูนะครับเมื่อกี้ผมไล่ดู ไปแล้ว หลายที่ยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ลงไปหาอีกทีนึงนะครับ นี่แม่เรียกแล้วนะครับไม่รู้ว่าเป็นหลับอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับตัวนี้นะครับตัวแม่ที่เพิ่งจะคลอดใหม่นะครับ คลอดได้3วันนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไล่ดูนะครับเมื่อกี้ผมไล่ดู ไปแล้ว หลายที่ยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ลงไปหาอีกทีนึงนะครับตอนนี้ก็กลับมาทั้ง3ตัวแล้วนะครับดู ไอตัวโซนนะครับตัวโซน2ตัวนะโซนมากนะครับ2ตัวนี้นะครับดู ตัวที่เพิ่งจะคลอดได้2วันนะครับ2 ถึง 3วันนะครับก็ เมื่อกี้ไปหลับอยู่แถวแถว ใต้หญ้ารูซี่นะครับผมได้ตามหาใช้เวลาเกือบ1ชั่วโมงนะครับ ก็ไปแอบ หลับอยู่นะครับ โอเคดู ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวแม่นะครับ แม่ก็จะเป็นสีขาวนะครับลูกก็จะสีขาวนะครับ แต่2ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวผู้นะครับ เล่นเสร็จก็ตอนนี้ก็มาพักนะครับเหนื่อยนะครับ มานี่ โอเคตอนนี้ก็คลอด ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด15ตัวแล้วนะครับจากที่ผมเลี้ยงมา2ตัวนะครับ นะ โอเค